สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับพี่น้องกลับบ้าน ต่างจังหวัดนะครับ พบกับพ่อดินแม่นิด Channel นะครับ พี่น้องคุณหลานสาวสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อปามี่ค่ะ
วันนี้จะให้หลานสาวตัวหน่อยนะครับ เป็นมือกล้องนะครับ
อาฮิฮิ
ถ่ายทำนะครับว่าสิเป็นแนวใดนะครับ ก็จะนะครับ
สวัสดีจ้า
ทำอะไรครับคุณแม่บ้าน
วันนี้จะทำราดหน้ากินจ้า
แบบนั้น
อันนี้เอาเส้น
นะครับ
กำลังเตรียมผัก มีข้าวโพดอ่อน
แล้วก็จะมีคุณแม่น้องปามี่นะครับ
แล้วก็มี
ช่วยกันทำนะครับนี่แหละครับพี่น้องกลับบ้านตั้งยอดมากะสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆนะ
แครอท
เอาใส่ทางไหนจะเอาหมักหมู
เอาไหมอ่ะ
ต่อไปนี้ก็จะเป็น
เอาเดี๋ยวหาอะไรมาเปลี่ยนกันนี่
หน้าที่ของ creator น้อย
จะใส่
มือกล้องน้อยเรานะครับไปยีหลากระทายแล้วก็ ทายนี่เด้อ ทานอนแนวเนี่ยแล้วก็ ทายว่า วันนี้ทำอะไรทำอะไรแล้วก็ไปเบิ่งพี่วิก
ไว้
ใส่ไปก่อน
แกะกุ้งน้ำไป
มันจะน้อยเกิ
เดี๋ยวให้
น จะใส่รวมกันเลยไงกับคะน้านั่นน่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาอันนั้นน่ะหน่อย
เรามาดูป้านิดกับแม่หน่อยทำกับข้าวกันนะคะทุกคน ทำราดหน้าค่ะ
จ้า
นี่คือป้านิด หั่นผักอยู่
เตรียมผักอยู่จ้า
กำลังเตรียมผักนี่ผัก ของเรา และมีแครอทด้วย
ผักก็จะมี แครอท
นี่แครอท
มีแครอท แล้วก็มีคะน้า
นี่คะน้า
คะน้านี่ไง
นี่คะน้านะคะทุกคน นี่แล้วก็จะไปดูพี่บิ๊กหั่นผักเลยนะคะเอ้ยแล้วก็จะไปดูพี่บิ๊กแกะกุ้งกันเลยนะคะทุกคนนี่ พี่บิ๊กแกะกุ้ง ไม่เห็นหน้าเห็นแต่กุ้งกับมือ แค่นี้แหละ
หมูฉีก
นี่ถ้าผสมแล้วก็จะมีประมาณนี้ของเราก็กำลังจะทำหมูกินนะคะทุกคน
หมูเหนียวที่ว่าที่เราไหน อ้าวแล้วใครเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ ก็มันอยู่มาด้วยกันเอ้า
เอ้า
ก็ไม่เขาเอาผิดเลยเนี่ย
บ้า
ก็เลยหน่อย
ไม่ใช่ก็อันนี้แหละที่เราซื้อมาแต่นี่พี่เอามาจากในตู้เย็นรูด
ไปดูพี่บิ๊กเราหั่นกุ้งกันอีกเลย
ดูพี่วิทย์บ่อยจัง
นี่ ทำอะไรกินคะ
ทำราดหน้าค่ะ ตอนนี้กำลังหั่นหมูค่ะ เตรียมหมูจะทำราดหน้านะคะ
ราดหน้า แม่หน่อยเรากำลังจะทำราดหน้ากันนะคะทุกคน
แล้วก็จะมีหมูนี่เพนตรงนี้
นี่หมูของเรา นี่ก็หมู อันนั้นก็หมู นี่ มีสองคนเลย อันนี้ป้านิดหั่นผัก แม่หน่อยหั่นหมู พี่บิ๊กแกะกุ้ง สนุกเป็นตากล้อง ครีเอเตอร์ที่ตานอนหลับ ครีเอเตอร์นอนหลับกลางอากาศฮะล่าสุด
ไปถ่าย
ไปถ่ายลุงดินเหรอ ลุงดินอยู่ไหนนะ
ลุงดินนอนเปล่า
อ่ะฮิฮิเราจะไปดูลุงดินกันเลยนะคะทุกคน เรากำลังจะเดินไปสำรวจลุงดินอยู่ไหนนะ ในห้องมีไหม อุ๊บซีในห้องไม่มีเลยนะคะทุกคน บรรยากาศบ้านของเรา นี่อ่ะดุงดินนอนอ่ะฮิฮิ แล้วก็จะไปถ่าย เขียนตึกกันต่อเลย ไปกัน ห้องแล้วก็จะมีสี่ห้อง ห้องที่1 2 2 4นะคะทุกคน ห้องน้ำอุ้ยมืดจัง ห้องครัวของเราจะเป็นแบบนี้เลย และนี่กลับมาที่เดิม
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว ถ่าย
stop ไปก่อนลูกถ้ามาที่เดิมอย่าเพิ่งถ่าย มันวน
เราก็จะเดินไปสำรวจหน้าบ้านกันนะคะทุกคน เดินไปสำรวจหน้าบ้านกันนะคะทุกคน อันนี้อาฮิฮิอานอนหลับ โอ้โห บ้าน บรรยากาศของบ้านเรานะคะทุกคน ข้างบ้านจะเป็นแบบนี้เลยอาฮิฮิ แล้วก็วนกลับมาสักแป๊บหนึ่งเลยนะคะทุกคน แล้วก็วนกลับมาสำรวจในครัวกันเลย ครัวแล้วก็จะรกๆนิดนึงนะคะ ครัวเราจะรกๆนิดนึง ไม่ต้องแปลกใจ มากเท่าไหร่ yes กลับมาที่เดิม
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศนะครับหลังบ้านนะครับ หลังจากที่ เฮ็ดภารกิจตั้งแต่เช้าจนฮอดบ่ายนะครับแลงมาก็หาแนวกินนี่แหละครับวิถีชีวิต นะครับ เฮ็ดราดหน้านะครับ ลูกชาย แกะกุ้ง ครับ แม่บ้านมันกำลังหั่นผักหั่นแครอท เฮ็ดราดหน้านะครับจัดเมนูอร่อยอร่อย นะครับวันครอบครัว นะครับหลังบ้านก็สิประมาณนี้แหละครับหก มันซื้อมานำทางนะครับขากลับบ้าน ก็ กลับมาแล้วก็บ่ค่อยอยากกินกันนี่มะพร้าวซื้อมาก็จนเน่านะครับ ก็เงียบดีนะครับ นะครับ ไอ้บักมี่ หอยอันต้นอีเตียนอยู่นะครับเพิ่น บ่กินกันนะครับ บ้านเฮามีของกินหลายแต่ว่าหลายโพดจนบ่อยาก ครับหลังจากเมื่อคืน นะครับเข้าดาวกันเรียบร้อยนะครับ ตื่นเช้ามากก็ มาใส่บาตรนะครับทำบุญ นะครับก็ ง่วงนอนนะครับเบิดกาแฟไป2แก้วละ นะครับ ก็เลย
อะไรลูก
พอได้ซื่นมาจักหน่อยนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับด้านหลังนะครับ
อ้าวเรียกแอร์พนีมานี่เลย
นี่แหละครับบ้านของ พ่อดินแม่นิด Channel นะครับ
บอกว่าป้าทำ
บ้านแบบอยู่
กับข้าวอยู่
บ้านๆนะครับแล้วก็
แอร์พนีมานี่เลย
ของครัว นะครัวเตาฟืนนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบๆนะครับ อีสานบ้านเฮาก็สิเฮ็ดง่ายๆแนวนี้แหละครับ ครับโต๊ะ นะครับ เครื่องปรุง นะครับ ถ่านฟืน นะครับใส่ทั้งถ่านทั้งฟืนนะครับ ประหยัดยุคประหยัดนะครับ บอกว่าแก๊สมีบ่นะครับ เตาแก๊สก็มีนะครับ เร่งด่วนนะครับชั่วโมงเร่งด่วนจังได้ใส่นะครับ หน้าหนาวแนวนี้ครับใส่เตาฟืน เตาถ่านดีแห้งครับ
หมอนเมื่อวานที่ว่าให้อธิษฐานเอาจิตไหม
อันไหน ป้า
ของออกว่า
แต่ว่าของใหญ่หลายอยู่เลยอ่ะ
คุณอา ครับสวัสดีกล่องนะครับ
ฮะ
สวัสดีนะครับ
อันนี้กล้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่
นะครับ คุณอาครับคุณอาเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมาเรียนเพิ่นเอาของมาฝากเพิ่นไปจกสลากมาเมื่อวานนี้เพิ่นได้รางวัลนะครับหมอน
อันนี้หน่วยใหม่อันนั้นเอาเฮง
อุ้ยขอบคุณอะไรอ่ะ
ได้สองเป็นไกลไปได้สองหน่วย
อันนี้หนูจะไปกรุงเทพนั่นเด้นี่
เออนั่นน่ะอันหน่วยนั่นเขาอธิษฐานเอาเฮงไหม
อาใหม่หนูจะไปเก็บ
อัน
ไปครับสิพาไปเบิ่งหลังบ้านนะครับ
ตาย
มีไก่หลายบ่นะครับ เพิ่นแอมไว้แนวนี้นะครับ มาบ้านโดนๆมาบ้านเทื่อนึงครับก็ถือว่า บรรยากาศเงียบดีนะครับบ่วุ่นวายนะครับนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ชีวิต แบบบ้านๆนะครับใช้ชีวิตแบบบ้านๆบ้านก็อยู่จังซี่แหละครับพี่น้องแบบ คนจนๆเนาะคนจนบ้านเฮาก็สิอยู่แบบนี้แหละครับอยู่กับธรรมชาติอยู่กับกองฟืน นะครับแล้วก็พ่อตาแม่ยายเพิ่นก็สิมัก นะครับไปหาไอ้ฟืนนะครับหากไม้ นะครับกิ่งไม้มานะครับ ขยันแฮงนะครับ หากไม้ ที่เพิ่น ขุด ต้นยูคาออกนะครับเพิ่นก็สิไปขอไปขนมานะครับ ก็ดีนะครับเป็นการประหยัดนะครับ แฮ่งหน้าหนาวมาแฮ่งดีนะครับ เพิ่นก็สิเลี้ยงไก่ไว้จั่งซี้นะครับก็มีแต่ป่ายาง นะครับ แนะนำดูว่าข้างหลังของเรามีอะไรบ้างนะครับ
ข้างหลังเราก็คือมีปลาย่างแล้วก็ ข้าวไก่
คอกไก่คอกไก่
แล้วก็ฟืนแล้วก็ที่ย่างพริก
ไหนที่ย่างพริกอยู่ตรงไหน
นี่อันนี้เลย จุดไฟ
อ๋อ
แล้วก็เอาพริกมาไว้ข้างบนแล้วก็ย่าง
ไหนสาธิตก่อน จุดยังไง
แล้วก็ จุดแล้วก็จะเอา
ไหนตรงไหน
ไม้เข้าไป ทีนี้แล้วเราก็จะจุด
โอ้ตรงนี้
ทีนี้เราก็เอาทีนี้พอมาสุกทีนี้เราก็เอาตะหลิวมาพลิกพลิก
บนนี้ใช่ไหมพริกอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วก็เอาตะหลิวมาพลิกพลิก
อ๋อนะครับหลานสาวเพิ่น ได้อยู่กับตากับยายแล้วเพิ่นเห็นตายยายเฮ็ดนะครับเพิ่นก็จำได้ นะครับ
และตรงนี้ก็คือฟืนแท่งเล็กแล้วก็แท่งใหญ่ และแท่งโดนยาและนี่คือต้นกล้วยของเรา
ต้นกล้วยอะไรลูกต้นกล้วยอะไรน่ะ ต้นอะไรกล้วยอะไรพันธุ์อะไร
กล้วย กล้วย
กล้วยหอมหรือกล้วยอะไร
น่าจะกล้วยหอม
เป็นไงบ้านเราน่าอยู่ไหม
น่าอยู่ลมเย็นสบายดี
วันนี้แม่ กลับมาเยี่ยมเป็นไงรู้สึกยังไง รู้สึกดีใจตื่นเต้น นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหล่าไก่ อันนี้ก็จะเป็นต้นย่างนะครับต้นย่างหน้า นะครับต้นย่างต้นนี้นะครับในป่านี่นะครับ เพิ่นก็สิเป็น ของ เพิ่นว่าย่าพ่อใหญ่นะครับ อยู่ติดบ้านผมเลยนะครับ แล้วก็เพิ่นปลูกไว้ พร้อมกับบ้านหลังนี้เลยครับพี่น้องนะครับผมมาปลูกบ้านหลังนี้ครั้งแรก พร้อมกันกับเพิ่นปลูกต้นยางนานะครับ ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ ให้ร่มให้เงานะครับ แล้วก็มีกระลงกระรอกนะครับแล่นนะครับเป็นธรรมชาติยามมื้อเช้านะครับ แล้วก็มีนก ฮ้อง ยามมื้อเช้าโอ้นกหลายครับ
นกกาเหว่า
นกกาเว้าฮ้องแบบ ครับนกกาในห้องแบบ เสียงดังมากนะครับเขามาในห้องนอน จนสะดุ้งนะครับ เพิ่นมักฮ้องประมาณตี 3ตี 4นะครับกำลังนอนแสบๆนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ปีใหม่ก็ถือโอกาสนะครับ ถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าการเป็นอยู่จั่งใดนะครับ นี่แหละครับ ก็ฮกๆแนวนี้แหละครับต้นบักแข้ง
ต้นมะเขือคือต้นใหญ่มากต้นแต่ลมแล้วก็เอาไม้มาค้ำไว้
นะครับ นะ
เอาไม้มาค้ำไว้ต้นมะเขือมีทั้งหมด1 2 3 4มีทั้งหมด4ต้น
นะครับเดี๋ยวสิ เข้าไปด้านในแล้วครับเพิ่นเปิดแนวนี้นะครับกันไก่ นะครับ ไป ไป
แบ่งให้ร้านเห็ดบ่ล่ะ แบ่งให้ร้านเห็ดบ่
สิไปแบ่งอีหยังหมายถึงว่าถ้าซื้อแหมไม่ได้ว่าซื้อของ
เอา
เบิ่งมันนะครับ
โอ้ย
มันมันแต่ไสเนี่ย
มันของกำแต่อันเตามาเนี่ยหัวบุญไงนี่ทายเอานี่
โอ้ ไปซื้อเพิ่นบ่
มันของกำอยู่ทั้งคนละทั้ง
ไปซื้อ
เออแต่ว่าหัวใหญ่นะแม่
ซักกัน ซักกันยุ่ง
อ๋อ
อันเขาขายกิโลละ20เพี้ยนเขาย้ายปัญจา
มันข้าวก่ำนะครับ
เออปัญจามันของกำ
แม่ยายเพิ่นไป
นี่เฮ็ดแกงบวช
ขุดมานะครับ ใหม่ๆสดๆ
แต่ว่าต้องใส่กะทิแซ่บ
ของหวาน ยายย่องอยาก
นะครับ
ยายย่องว่าหา
อ๋อจะไปฝากลอง
ก่อนค่ะ
เราก็จะใส่ หยังเกาะ
ก็ต้องอันนี้ก็ได้ หมักหมูนะคะ
อันนี้คือเบกกิ้งโซดา เราก็จะคลุกให้เข้ากัน เดิด
โอ้ คลิปมันสิบ่นี่บ่ เห็นไหม
ไม่ ต่อไปเราก็จะใส่นมกันเลยนะคะทุกคน
ไอ้
ถ่ายไกลใช่ละมาถ่ายใกล้ๆดิถ่ายจ้อๆดิถ่ายลงตรงกระทะดิลูกมันไกลเกินเออ ถ่ายตรงกระทะเผื่อมาอีกนิดนึงเผื่อมาอีกนิดนึง นิดนึง
ถ่ายแล้ว
บิ๊กทีเอาให้น้าหน่อยบิ๊กบิ๊กบิ๊ก ทักทีทักที ดูทำไมนะ <laughs> มาถ่าย
หมอตีบอกมา หมอตีเรียบร้อยหมอตีมา
ถ่ายลูกถ่ายยัง
ขึ้นอยู่แล้ว
หนูถ่ายแล้ว
ผัดเส้นนะคะ ผัดเส้นเตรียม
หมอตีมาเนี่ยรับรอง
ไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยมาทำน้ำราดหน้านะจ๊ะ
ต้องบรรยายด้วยพูดด้วย
บรรยายลูก
พูดกันเลยสองคนแม่กับลูก
บรรยายเลย
<laughs>
เป็นพรีเซนเตอร์ใบไม่ได้นะ มีคนดู พี่น้องมืดค่ำมืดค่ำแล้วนะครับ ครับนะครับบรรยากาศ ฮะ ไปเบิ่งกันครับ ราดหน้าทำราดหน้า หม้อใหญ่ๆนะครับ
โอ้ย
แบบบ้านๆเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ ไฟหน่อยเป็นบ่นะ พอดี มีทั้งไฟถ่านฟืนนะครับ ว่าเฮ็ด ย่างเฮ็ดแบบเตาถ่านเตาฟืน นะครับเฮ็ดให้เมนูหอมนะครับ จะแซ่บจะอร่อยกว่าเตาแก๊สนะครับ ส่วนนี้จะเป็นผักเพิ่นนะครับก็สิมีแครอท แล้วก็มี คะน้า แล้วก็มีนะครับข้าวโพดอ่อนนะครับ3อย่าง4อย่างนะครับ หม้อใหญ่ครับมื้อนี้นะครับ กินจุๆกันไปเลย ผัดเสร็จแล้วสิมาพักไว้นะครับ หลานสาวมาครับ
มาเพิ่นเลยใส่
หลานสาวมาหลานสาวมา
แกะขี้ยางแล้วเพิ่นใส่ข่อยขายบักหอยต่อข่อยก็เลยว่า
แม่นิด
ถ้าเพิ่นอยากข่อยก็เลยถามมันมีซ้ำนี่
สอยสิ
พ่อใหญ่ก๋อย
เออพ่อใหญ่ก๋อย
เออข่อยแกะขี้ยางแล้วเหมือนเราใส่ข่อยมาขาย
บักหอยนะครับบักหอยขม
เราขายโลละ20 60 บาทเออ
จักบาทจักบาท
เราขายถูกเลยนี่
60 บาทบ่เอาเบิ่งหน่วยมันก่อน
มาขายหอยค่ะ
มาขายหอยมาขายหอยหลานสาวมาขายหอย60 บาท
อืม บ่แม่นหอยขวด
หอยขัวมันหายาก ไปลูกชายนะครับ แบกเลยแบกเลยลูกไหวบ่นะยกไหวบ่
มาจะทำฉลามสีชมพูเข้มกับเป็นสีชมพูอ่อน
เก่งเหรอวะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้กินหอยแล้วทีนี้
มาขายแล้วก็
มาขายหอย
มาขายแล้วก็ต้มให้กิน
มาขายหอย
แล้วก็ต้องไม่กิน
ด้วย
โอ้คือแจ๋วแท้ ดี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 แนวนี้
ทำไมเป็นอย่างนี้เลย
ดีมาก
มาต้มให้กินด้วย
มาขายแล้วก็ต้องไม่กินด้วยนะ
ๆไม่
ตำมะฮงแซ่บ
นี่
ต้มเสร็จแล้วก็กินด้วยแล้วค่อยกลับบ้าน มาบ้านเฮาเบิดแต่แนวกินครับพี่น้องเอ้ยได้บอกหอยมา ส่งได้20 บาทนะครับเดี๋ยวสิแซ่ก่อน แซ่บักหอยแซ่บักหอย นะครับหอยจูบหอยขม นะครับ เดี๋ยวแซ่ไว้จะคืนนึงนะครับให้เพิ่นคายขี้นะครับ ถูกจังถูกจัง ครับ มาบ้านเราไม่ผิดหวังนะครับมีของกินเยอะมาดูขั้นตอนราดหน้ากันต่อไปครับ หลังจากที่ผัดเสร็จเรียบร้อย นะครับโอ้ไฟแห้งจวดจัดฟาดบึมเลยนะครับ นะครับ
เอานี่เด็กเขาตากน้ำมาให้ยายหน่อย
เห็นอยู่
จวดจวดจวด
ก็จะคั่ว
หมูหมูโอ้
หมูกับกระเทียมก่อนนะคะ
หมู 1 โล กินจุๆไปเลย ครับบรรยากาศโอ้นะครับบื้อแต่แนวกิน วันครอบครัววันครอบครัว หมู่คืนกะจัดเข้าดาวกัน นะครับ ต้มหมูเราได้ที่แล้วนะครับเนื้อหมูสุกแล้วนะครับ จากนั้นก็จะตามไปด้วยผักนะครับ ผัก3อย่าง4อย่าง ลงไปเลย
โอ้ย
ครับครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ญาติพี่น้องเยอะนะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับพี่น้องนะครับเมนูนี้ ใส่เวลาหลายชั่วโมงคือกันนะครับ เพราะว่าเราทำเยอะนะครับ เฮ็ดให้อร่อยอร่อยนี่ก็ต้องหมักมีการหมักเนื้อนะครับหมักเนื้อไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงพุ่นละครับ นะครับต้องใจเย็นนะครับใกล้สิแล้วแล้วครับเอาผักลงแล้วก็ เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับให้ผักมันสุกแล้วก็ นะครับ ประมาณสัก10 นาทีนะครับพี่น้องเดี๋ยวผักมันสุกแล้วก็สิมีการ
ถ่ายรูปตำมะละกอ
ทำ ใส่ ตัวสุดท้ายก็คือแป้งนะครับ
แป้งเดี๋ยวก่อนให้มันเดือดก่อนนะ
ให้มันเดือดก่อนนะครับ อ้าวสุดท้ายก็คือแป้งนะครับ เราใส่แป้งเพิ่มความ เราใส่แป้งนี่ก็เพื่อหยังก็
ให้เหนียวค่ะ
คุณแม่น้องปามี่ ให้มันเหนียวบ่
ให้มันเหนียวจ้ะให้น้ำมันเหนียว
นะครับเพิ่นใส่แป้งเพื่อความเหนียวนะครับ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะครับเป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นขบวนการ
จ้า
นะครับเดี๋ยวรอให้เพิ่นสุกนะครับเดี๋ยวก็ ตัก เสิร์ฟได้แล้วนะครับ ไปครับเรียบร้อยนะครับคุณแม่บ้านจัดแล้วเด้อ
พอแล้วเนาะให้ปู่
นะครับเดี๋ยวจัดไปให้คุณปู่ก่อนนะครับ
มาจากน้ำ
เพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากนะครับ
จานที่ใส่อีกก็ได้
ใช้ทำเวลาตั้งแต่นะครับตั้งแต่บ่าย 4 โมงนะครับจน จะ6 โมงเย็นแล้วเด้อนะครับใช้เวลา นะครับ ใช้เวลาตั้งนานอยู่ นะครับโอ้ยน่ากินมากๆนะครับ โอ้ยโอ้ยยุง ยุงหลายยุงหลาย
ต้องสม
เติมน้ำอีกจักหน่อย ถ้าเพิ่นอยากสด ข้าวโพดหน่อยก็ดี
ไอ้นี่ใช่ประกอบ
แครอทหน่อยก็ได้ บำรุงสุขภาพนะครับ มีแต่ของดีๆครับพี่น้องนะครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ
บ้าไปแล้ว
ครับผมเดี๋ยวเรียบร้อยนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นนี้นะครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ นะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ